สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมนะ เอ็กซ์ นครปฐมรับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่าวันนี้มาไลฟ์สดเหมือนเช่นเคยนะครับผมนะหลังจากที่ห่างหายไปหลายวันนะครับผมสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ็กซ์ นครปฐมรับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้า สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมนะใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้าสวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะ X นครปฐมรับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะขออนุญาตเช็คเสียง sound เสียงหน่อยใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้าสวัสดีพี่ฮักกี้สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านขออนุญาตเช็คเสียง sound เสียงหน่อยนะครับผมได้ยินเสียงชัดเจนไหมได้ยินเสียง X ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้ะสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยสวัสดีพี่สันสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมนะก็รับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่า X นครปฐมมาพูดคุยถึงเรื่องเหรียญเก่าแบงค์เก่าเหมือนเช่นเคยนะครับผมนะว่า X รับซื้ออะไรบ้างครับสวัสดีพี่ใบเตยสวัสดีพี่คนทำไลออยด้วยนะครับสวัสดีพี่ทั้งหนึ่งร้อยเก้าท่านด้วยนะครับผมนะสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับผมนะก็รับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่าเดี๋ยววันนี้เรามาฟังข้อแนะนำและขั้นตอนต่างๆในการรับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่านะครับพี่ๆนะนะครับผมสวัสดีพี่ตีใหญ่นะครับผมสวัสดีพี่ เอ็ม ที พี สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีพี่ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสี่ท่านด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับผมนะถึงขั้นตอนการรับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่าและก็ขั้นตอนหลายๆอย่างนะครับผมนะเวลาที่เรารับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่าเนี่ยเรารับซื้ออะไรบ้างนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นตารางเหรียญหมุนเวียนของรัชกาลที่เก้าที่ร้าน X รับซื้อนะครับผมนะฮะนี่เป็นเหรียญหมุนเวียนของรัชกาลที่เก้าที่ร้าน X รับซื้อแล้วก็ร้านอื่นๆรับซื้อด้วยนะครับผมนะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาชม X เป็นครั้งแรกสามารถแคปหน้าจอไว้ดูก่อนได้เลยนะผมสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมนะใครที่เข้ามาชม X เป็นครั้งแรกสามารถแคปหน้าจอไว้ดูก่อนได้เลยครับผมนะนี่เป็นข้อมูลเหรียญหมุนเวียนนะครับผมที่ X รับซื้อนะฮะสวัสดีพี่สุริยาพี่ครับผมมีเหรียญเก่านะครับผมใครที่ต้องการส่งภาพเหรียญเก่าแบงค์เก่ามาให้ X ประเมินราคาสามารถเข้าไปดูที่ได้ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok X นะครับผมนะจะมีช่องทางการส่งภาพประเมินราคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วจิ้มไปที่ลิงก์ส่งภาพ X ประเมินราคาได้เลยครับนะสวัสดีเพื่อนพี่ท่านเลยนะครับผมนะก็นี่เป็นนะครับผมข้อมูลเหรียญหมุนเวียนของรัชกาลที่เก้าที่ร้าน X รับซื้อนะครับผมนะตัวอย่างนะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันก่อนเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะอ่ะใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับผมนะเป็นเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับผมกดเลขหนึ่งศูนย์ X ดูนะครับ สวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยใครที่มีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้กดเลขหนึ่งศูนย์ให้ X ดูนะครับนะสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมนะใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้กดเลขหนึ่งศูนย์ให้ X ดูหน่อยนะครับผมนะ ก็จริงๆแล้วนะครับผมเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะหลายๆคนทักเข้ามาถาม X เยอะมากเลยนะผมว่า รับซื้อจริงไหมแล้วรับซื้อกี่บาท นะครับผมเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะดูให้ดีๆนะครับผมนะจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับผมนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทางด้านซ้ายมือนะครับผมนะกับขวามือทางด้านซ้ายมือนี้นะครับเพื่อนๆลองดูให้ดี ร้านอยู่ไหนร้านอยู่นครปฐมนะครับผมนะพี่ๆสามารถเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ X ได้เลยนะครับผมมีบอกข้อมูลไว้ทุกอย่างแล้วนะครับผมนะพี่สามารถพี่นกสามารถเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ X ได้นะครับผม ทางด้านเหรียญทางด้านซ้ายมือเนี่ย X รับซื้อนะครับผมนะ อ่าห้าร้อยถึงห้าพันส่วนทางด้านขวามือเนี่ยคือตัวปกติธรรมดาที่ไม่มีราคาเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับผม เข้าไม่ได้หรอพี่สติธรพี่สติธรเข้าไม่ได้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านลองกดไปหน้าโปรไฟล์ X นะครับแล้วจิ้มไปที่ลิงก์ลองดูหน่อยครับว่าเข้าไปที่ลิงก์ได้ไหม นะครับผมนะใครที่เอ่อพอจะว่างพอที่จะสะดวกนะครับผมเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ X หน่อยจิ้มไปที่ลิงก์แล้วพี่ลองดูครับว่าเข้าได้ไหมนะใครที่เข้าได้รบกวนบอก X หน่อยพี่สติธรบอกว่าเข้าไม่ได้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้วยกัน เหรียญสิบกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะที่ X รับซื้อห้าร้อยถึงห้าพันเพื่อนๆดูให้ดีก่อนนะครับผมนะเพื่อนๆดูให้ดีก่อนที่เขารับซื้อกันห้าร้อยถึงห้าพันต้องเป็นแบบนี้ครับ นะฮะด้านหัวและด้านก้อยต้องหันไปคนละทาง นะครับผมนะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยถ้าหันไปคนละทางแบบนี้ X รับซื้อห้าร้อยถึงห้าพัน นะเพื่อนห้าร้อยถึงห้าพันแต่นะครับเพื่อนแต่นะใครที่มีแบบนี้นะทั้งด้านทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ไม่มีราคาจ้า นะครับแบบนี้ไม่มีราคานะครับผมนะเหรียญสิบกาญจนาภิเษกนะครับย้ำนะเพื่อนๆพี่ๆนะเหรียญสิบกาญจนาภิเษกที่มีราคาด้านหัวและด้านก้อยต้องหันไปคนละทางนะครับถึงจะมีราคาอ่านะครับเพื่อนๆพี่ๆฉะนั้นดูคลิป X ให้ดีนะครับผมนะรบกวนดูคลิป X ให้ดีนะครับผมใครที่อ่า มีเหรียญสิบกาญจนาภิเษกแบบนี้นะเพื่อนๆต้องดูให้ดีคือด้านหัวและด้านก้อยเนี่ยต้องหันไปคนละทาง นะครับถ้าด้านหัวและด้านก้อยเนี่ยหันไปคนละทาง X รับซื้อห้าร้อยถึงห้าพัน นะฮะ X รับห้าร้อยถึงห้าพันแต่อ่าพี่ เจ สาม พี่นก ใช่พี่นกป่ะไม่แน่ใจเมื่อกี้พี่สถิธรพี่สถิธรลองดูให้ดีนะครับผมพี่ เจ สาม บอกเข้าได้ตามปกตินะพี่สถิธรลองดูให้ดีนะผมพี่ เจ สาม บอกเข้าได้ปกตินะครับผมนะพี่สถิธรลองดูให้ดีนะครับผมนะอ่ะเหรียญสิบกาญจนาภิเษกนะครับเพื่อนๆถ้าด้านหัวด้านก้อยก็คือทั้งสองด้านเนี่ยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมเขาหันขึ้นไปทางเดียวกันนั้นแปลว่าเป็นเหรียญอ่ะปกติธรรมดา นะครับถ้าเป็นตัวปกติธรรมดา X ไม่ได้รับนะครับนะเท่าเดิมเพื่อนๆพี่สามารถใช้ซื้อขนมได้เลยนะฮะเหรียญสิบกาญจนาที่มีราคาอ่าที่ X รับนะห้าร้อยถึงห้าพัน นะครับทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยก็ต้องหันไปคนละทาง พี่หุบเขาถามว่าส่งไปแล้วไม่เห็นมีคนตอบเลยพี่พี่หุบเขาลองดูนะว่ามีคนอ่านแล้วหรือยังนะครับผมถ้าอ่านแล้วไม่ได้ตอบแสดงว่าไม่มีราคานะจ๊ะพี่หุบเขานะครับผมนะฉะนั้นพี่หุบเขาลองดูหมายเหตุก่อนนะครับหมายเหตุ X มีบอกไว้ให้ชัดเจนแล้ว นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปตัวนี้หลายๆคนถามเข้ามาเยอะ นะครับผมตัวนี้หลายๆคนถามเข้ามาเยอะเลยว่าอ่ะใช่ไหมนะครับผมนะใช่ใช่อ่ามีมีราคาไหมนะครับผมนะตัวนี้หลายๆคนถามเข้ามาเยอะว่า X รับไหม X รับไหมสวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทั้งเจ็ดสิบห้าท่านเพื่อนๆพี่ดูตรงนี้ ใครที่มีเหรียญบาทนะครับผมใครที่มีเหรียญตราครุฑปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดแบบนี้กดเลขหนึ่งเจ็ดให้ X ดูนะครับ นะฮะใครที่มีเหรียญตราครุฑปีสองห้าหนึ่งเจ็ดแบบนี้กดเลขหนึ่งเจ็ดให้ดูเลยครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยขอบคุณพี่ดังมากๆอ่านผิดขออภัยนะพี่แดงหรือพี่ดังนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> ขออภัยนะครับผมนะอ่าหลายๆคนกดเพียบเลยนะครับกดเลขหนึ่งเจ็ดเพียบเลยใครที่มีเหรียญนะครับผมนะเหรียญครุฑปีสองห้าหนึ่งเจ็ดแบบนี้กดเลขหนึ่งเจ็ดให้ดูครับนะพี่เบลกดเลขหนึ่งเจ็ดมาพี่เวลากดเลขหนึ่งเจ็ดมาหลายๆท่านกดเลขหนึ่งเจ็ดมาคือบางคนสงสัยว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นก็มีคนนู้นก็มีฉันก็มีอย่างเงี้ยครับนะแล้วมันมันจะรับซื้อได้ยังไงจะจะซื้อแพงๆได้ยังไงเพราะว่าหลายๆคนกดมาเหมือนกันหมดเนี่ยมันจะซื้อแพงๆได้ไงถูกต้องครับถ้าคิดแบบนี้แสดงว่าโอเคแล้วเพราะว่านะครับผมต้องพิเศษจริงๆอย่างที่โอเคพี่พี่ใส่ทอนบอกเขาได้แล้วโอเคจ้ะนะพี่หมายกดเลขหนึ่งเจ็ดมาพี่ตะขวดกดเลขหนึ่งเจ็ดมานะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน คือเหรียญครุฑปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยโดยปกติแล้วนะจำนวนการผลิตเขามีทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเก้าล้านเหรียญครับ นะโดยปกติทั่วไปแล้วมีสองร้อยสี่สิบเก้าล้านเหรียญเลยนั่นหมายความว่าไม่ได้มีน้อยๆเลยมีเยอะด้วยนะครับมีเยอะมากๆเลยนะครับผมฉะนั้นพี่ๆดูให้ดี นะครับเหรียญครุฑปีสองห้าหนึ่งเจ็ดแบบนี้นะครับผมที่ X รับซื้อ ห้าร้อยถึงห้าพัน เหมือนกาญจนาภิเษกเลยแต่ด้านหัวและด้านก้อยนะครับผมนะทั้งสองด้านเนี่ยต้องหันขึ้นไปทางเดียวกันถึงจะแพง นะครับถึงจะพอรับนะครับผมนะถ้าเกิดแบบมีหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญอย่างเงี้ยต้องทั้งสองฝั่งเนี่ยต้องหันขึ้นไปทางเดียวกัน X ถึงจะรับใน อ่า X ถึงจะรับห้าร้อยถึงห้าพัน นะครับถ้าเกิดว่าเขาหันคนละทางนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาหันคนละทางก็คือตัวปกติธรรมดา นะครับถ้าเขาหันคนละทางเนี่ยก็คือตัวปกติธรรมดานะครับผมถ้าตัวปกติธรรมดา X ก็รับนะแต่ต้องมีเยอะๆหน่อย นะครับถ้าเป็นตัวปกติธรรมดานะครับนะตัวปกติธรรมดาแบบนี้หันคนละทางแบบนี้ X ก็รับเหมือนกันแต่จะไม่แพงนะครับผมนะร้อยละ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นะครับผมถ้ากลับหัวแบบนี้ร้อยละ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย รับทีละ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย นะครับเพื่อนๆ นะครับฉะนั้นใครที่จะปล่อยเหรียญครุฑนะครับผมนะต้องมีเยอะพอสมควรนะเพราะว่าเหรียญหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า แต่คนที่มีน้อยๆไปดูให้ดีครับว่า ที่พี่ๆมีเนี่ยแบบเหมือนของ X ไหมนะครับผมถ้าหัวเขาเรียกว่าถ้าสองสองฝั่งเนี่ยหันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับผมเหรียญสองเหรียญก็ปล่อยได้ นะครับเหรียญสองเหรียญก็ปล่อยได้ X รับอยู่ที่ห้าร้อยถึงห้าพันนะฉะนั้นเพื่อนพี่ลองดูให้ดีว่าเอ่อ ที่พี่ๆมีเนี่ยตรงตามที่ X ต้องการไหมนะครับหลายๆคนบอกว่าเออฉันมีเวลาฉันส่งไปก็เห็นบอกว่าไม่มีราคาอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะสวัสดีครับพี่สุริยาอยู่จังหวัดอะไร X อยู่นครปฐมนะนะครับผมนะพี่สุริยาสามารถไปดูที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะครับผมนะมีข้อมูลบอกทุกอย่างเลย นะครับสวัสดีขอบคุณพี่ลัคนามากๆเลยนะครับผมให้ดอกกุหลาบมาหกเจ็ดกราบขอบพระคุณพี่มากครับโอ้ยสิบเอ็ดดอกเลย complete เลยขอบพระคุณมากๆครับพี่ลัคนานะครับผมโอ้ยขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับนะกราบขอบพระคุณพี่ลัคนามากๆเลยนะครับผมนะทั้งหมดยี่สิบเอ็ดดอกนะขอบพระคุณมากๆครับยี่สิบสองดอกขอบพระคุณมากๆครับผมนะฮะก็ ใครที่ต้องการดูนะครับผมว่าจะส่งภาพยังไงให้ไปดูที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมแวะมาทักทายขอบพระคุณมากๆครับพี่ลัคนาสวัสดีจ้า นะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย X ก็จะขึ้นแบบตรงกระดาษไว้อย่างนี้เลยนะครับผมนะช่องทางก็คือจะขึ้นไว้ตรงกระดาษนี้เลยแต่คือหลังๆก็จะเขาเรียกว่าโดนบ่อยนะครับผมนะก็จะมีโดนบ่อยก็เลยต้องให้ไปที่หน้าโปรไฟล์อย่างเดียวนะเพื่อนๆพี่ๆนะอ่ะใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้แคปหน้าจอแคปหน้าจอไว้ดูก่อน นะครับเพื่อนๆพี่ๆใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้แคปหน้าจอแคปหน้าจอไว้ดูก่อนนะครับผมนี่เป็นข้อมูลของเหรียญหมุนเวียนรัชกาลที่เก้าที่ร้าน X รับซื้อนะครับผมแล้วก็ร้านอื่นรับซื้อด้วยนะเพื่อนๆที่พี่ดูให้ดีๆเลยนะครับผมนะตัวที่มันแพงตัวที่มันมีราคาเนี่ยนะครับผมนะก็จะขึ้นอยู่ใน list ตรงนี้เลยนะครับผมนะพี่ๆสามารถแคปเอาไว้ดูได้คือบางทีก่อนที่เพื่อนๆพี่ๆจะใช้นะครับผมใครที่มีโอกาสได้จับเหรียญเยอะๆต่อวันอะไรเงี้ยเพื่อนๆพี่สามารถดูก่อนได้เลยว่าใช่ตามที่ X ต้องการไหม นะครับถ้าปีตรงตามนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะ X ยินดีนะครับติดต่อหา X ได้เลย X ยินดีรับนะครับผมนะฉะนั้นเพื่อนพี่ดูให้ดีก่อนว่าตรงตามที่ X ต้องการไหม นะครับถ้าตรงตามนี้ X ยินดีนะครับผมสามารถส่งภาพให้ X ดูได้เลย นะสามารถส่งภาพให้ X ดูได้เลยหน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับผมมีบอกทุกอย่างนะครับเพื่อนๆพี่นะนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้กันต่อนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้กันต่อ สวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทั้งเก้าสิบหกท่านด้วยนะครับผมนะนะผม X นครปฐมรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับผมนะดูข้อมูลทุกอย่างได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมย้ำว่าดูข้อมูลทุกอย่างได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะผมต่อไปเป็นอ่าต่อไปมาดูเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าสองห้าที่ข้างหลังเป็นรูปวัดพระแก้วครับ นะใครที่มีเหรียญบาทปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าข้างหลังเป็นรูปวัดพระแก้วแบบนี้กดเลขนะครับผมนะกดเลขสองห้าอีกเลยครับ นะฮะใครที่มีเหรียญบาทปีสองห้าสองห้าด้านหลังเป็นรูปวัดพระแก้วกดเลขสองห้าสองห้าอีกดูนะครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน นะฮะใครที่มีเหรียญบาทปีสองห้าสองห้าด้านหลังเป็นรูปวัดพระแก้วกดเลขสองห้าอีกดูนะครับ อ่าพี่อักกี้กดเลขสองห้ามาพี่เอ็มกดเลขสองห้ามาพี่พี่พรพันธ์กดเลขสองห้ามา นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับผมนะ เหรียญบาทวัดพระแก้วปีสองห้าสองห้าบล็อกที่ X รับซื้อ สองพัน ถึง ห้าพัน นะครับบล็อกที่ X รับ สองพัน ถึง ห้าพัน เป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับผมนะก็เอ่อ X X เน้นให้ความรู้นะนะครับ X เน้นให้ความรู้นะครับผมคือถ้าเพื่อนๆพี่มีตรงตามนี้ นะครับผมถ้าเพื่อนพี่ๆมีตรงตามนี้นะครับนะคือเพื่อนๆพี่จะได้ไม่ผิดหวังเวลาที่มาร้านหรือว่าเวลาที่ส่งภาพมาเพื่อนพี่จะได้ไม่ผิดหวังนะครับผมนะเหรียญเหรียญ วัดพระแก้วปีสองห้าสองห้าเนี่ยนะครับผมจะมีทั้งหมดสองบล็อก นะจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับเพื่อนๆเอ็กขออนุญาตหาแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้มันขี้เหร่ นะครับ นะเหรียญบาทวัดพระแก้วปีสองห้าสองห้าจะมีทั้งหมดสองบล็อกเพื่อนๆพี่ดูให้ดีก่อนข้างหลังเนี่ยเป็นรูปวัดเหมือนกันเลยข้างหลังเป็นรูปวัดพระแก้วเหมือนกันตาแผ่นดินเดี๋ยวเอ็กดูให้นะครับ พี่เซมานะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตาแผ่นดินเดี๋ยวเอ็กดูให้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันก่อนข้างหลังเนี่ยเป็นรูปวัดพระแก้วทั้งสองอันเป็นข้างหลังข้างหลังเป็นรูปวัดพระแก้วเหมือนกันฉะนั้นเราดูข้างหลังอย่างเดียวไม่ได้ที่สำคัญสุดเราต้องดูด้านหน้าครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าแตกต่างไหมครับหลายๆคนคิดว่าแตกต่างไหม <coughs> เหรียญทางด้านซ้ายมือกับทางขวามือนะครับผม ส่งไปให้ขึ้นส่งไม่ได้ครับพี่พี่วันชาติพี่วันชาติเข้ากดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับผม นะพี่วันชาติดูที่หน้าโปรไฟล์มันจะมีลิงก์อยู่พี่พี่วันชาติลองเข้าไปดูก่อนนะครับหลายๆคนเข้าไปแล้วก็ได้ปกตินะพี่วันชาติลองเข้าอีกทีหนึ่ง นะครับผมนะอ่ะเพื่อนๆพี่สวัสดีครับนะใครคิดว่าสองเหรียญนี้แตกต่างกันพิมพ์คำว่าแตกต่างเองดูหน่อย นะฮะ ใครคิดว่าสองเหรียญนี้แตกต่างกันพิมพ์คำว่าแตกต่างให้หน่อยใครคิดว่าเหมือนกันเด๊ะๆไม่แตกต่างเลยพิมพ์คำว่าไม่แตกต่างให้เอ็กดูหน่อยครับ นะสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกท่านครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเหรียญ วัดพระแก้วปีสองห้าสองห้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะเหรียญวัดพระแก้วปีสองห้าสองห้านะพี่พรพันธ์บอกว่าแตกต่างนะครับผมนะพี่ดีวาบอกว่าแตกต่างนะพี่ลุงลุงเหมียวบอกว่าแตกต่างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะครับเมื่อเรามีสองเหรียญแบบนี้นะครับผมมาเทียบกันแบบนี้โอเคนะเอ็กคิดว่ามันแตกต่างหลายๆคนก็คิดว่ามันแตกต่างนะครับผมนะฮะหลายๆคนก็คิดว่าเขาแตกต่างนะไม่เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมชัดเจนนะครับผมจะมีอันนี้นะครับผมอันนี้คือ แบบพระเศียรเล็ก นะแบบพระเศียรเล็กเนี่ย จะมีราคาแพงอาจจะมี X จะรับรับซื้อที่ สองพัน ถึง ห้าพัน แต่ถ้าแบบธรรมดาเนี่ยประมาณ สองถึงห้า บาทเท่านั้น นะฉะนั้นเออฉะนั้นสวัสดีครับพี่ดารานะครับผมสวัสดีพี่ดาราด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบริการนะครับผมนะฮะก็ตามนี้เลยวิธีการดูเบื้องต้นง่ายๆเลยนะวิธีการสังเกตนะครับผมนะก็คือให้ดูตรงนี้ นะให้ดูตรงเนี้ยในในในคำว่าเดทนะครับผมจะมีดอเด็กอยู่นะครับผมนะก็ เพื่อนๆที่พี่ดูตรงนี้เลยนะครับผมนะเนี่ยตรงนี้จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นหัวกลมๆแบบนี้นะครับถ้าเป็นหัวกลมๆแบบนี้คือตัวปกติธรรมดานะครับผมถ้าเป็นตัวที่มีราคานะครับผมก็เขาเรียกว่าหัวสั้นนะครับผมนะตรงนั้นช่างอาอาจจะดูยากหน่อยไม่เป็นไรเรามาดูตรงง่ายๆตรงนี้กันดีกว่าตรงนี้ที่จะดูง่ายกว่านะครับผมนะให้ดูตรงนี้นะครับผมนะดูตรงเส้นผม นะครับถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาเนี่ยเส้นผมจะขีดตรงแบบนี้เลย นะครับเส้นผมจะขีดตรงแบบนี้คือตัวธรรมดาอันนี้คือบล็อกธรรมดาแต่ถ้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับตัวที่มีราคานะครับผมนะเส้นผมจะชี้มาตรงนี้แล้วมีหยักขึ้นหยักลงตรงนี้นะครับผมน่าจะมีสามเหลี่ยมอยู่ตรงแต่ตรงหน้าผากตรงนี้ครับนะฮะเขาเรียกว่าพระเศียรเล็กอันนี้ X รับซื้อ สองพัน ถึง ห้าพัน โอเคใครที่ไม่รู้นะมองไม่ออกเลยอ่ะมันมองไม่ออกเลยว่าอ่าใช่ไม่ใช่ส่งภาพมาที่หน้าโปรไฟล์ X ดูได้ นะครับผมนะใครที่แบบฉันก็ดูไม่ออกอ่ะส่งภาพมาที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย นะครับผมนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมนะรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่า X นครปฐมนะครับผมนะก็วันนี้มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับผมนะใครที่คิดว่าคลิป X มีประโยชน์กดถูกใจรัวๆให้หน่อยครับนะฮะใครที่คิดว่าคลิป X มีประโยชน์กดถูกใจรัวๆให้ X หน่อยครับผมนะสวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทั้งแปดสิบสี่ท่านด้วย นะครับผมนะใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เก็บอ่ากดหัวใจให้ X หน่อยนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกท่านเลยขออนุญาตทานน้ำแป๊บหนึ่งครับ
ร้านไงหน้าร้านหนูอยู่นู่นแบงก์เก่าเหรียญเก่าอ่ะ หน้าร้านอยู่หน้ามอสี่
นะครับผม แล้ววันนี้นะ เอ็กก็ขอมาอนุญาตแนะนำพี่ๆ เอฟ ซี ใหม่ๆที่ยังไม่เคยดู X ไลฟ์สดนะครับผมนะขออนุญาต นะครับผมมาแนะนำวิธีการ ก่อนที่เราจะแบบ ซื้อขายเหรียญเก่านะครับผมนะ หนึ่งเลยนะครับผมนะห้ามโอนไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้น นะครับผมเพื่อนพี่จำไว้นะนะครับผมรับร้านรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่าเนี่ยไม่มีการเรียกเก็บเงินไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้นนะครับผมนะฉะนั้นเพื่อนเพื่อนพี่นะครับผมระมัดระวังนะครับผมนะฮะห้ามโอนเงินไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้นนะครับผมไม่ว่าใครเขาอาจจะให้สามแสนสี่แสนห้าแสนเพื่อนระมัดระวังห้ามโอนเงิน ไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้นนะครับผมเหรียญครุฑรับไหมเหรียญครุฑเมื่อกี้ X บอกไปแล้วนะนะครับ พี่ดีว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว X บอกอีกทีหนึ่งนะครับผมเหรียญครุฑปีสองห้าหนึ่งเจ็ดแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะด้านหัวและอ่าสองด้านเนี่ยเขาต้องหันขึ้นทางเดียวกัน X รับซื้อห้าร้อยถึง ห้าพัน นะครับเหรียญครุฑปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมนะด้านหัวและด้านก้อยต้องหันขึ้นทางเดียวกัน นะครับ X รับซื้อห้าร้อยถึง ห้าพันนะพี่แดงถามว่าส่งรูปให้ชมทางไหน พี่แดงกดไปที่หน้าโปรไฟล์นะพี่แดงมันจะมีลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok พี่แดงจิ้มปุ๊บก็ส่งภาพมาได้เลย นะพี่แดงเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ X ได้เลยจิ้มไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับไปดูที่หน้าโปรไฟล์ X ได้เลยก็จะมีข้อมูลบอกไว้ให้หมดทุกอย่างนะครับผมนะก็เหรียญบาทเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าสามสามรับไหมไม่รับนะจ๊ะเหรียญหนึ่งบาท X รับซื้อปีสองห้าสองเก้า นะครับผมปีเดียวเลยนะครับนะใครที่มีเหรียญหนึ่งบาท X รับซื้อปีสองห้าสองเก้าอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันก่อนเลยเผื่อใครจำไม่ได้นะ เหรียญยี่สิบห้าตังค์ X รับปีสี่สองกับสี่สี่อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อแพลนกล้องไปแล้วกันนะพี่ๆนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยว X ขออนุญาตไล่ไปตั้งแต่ทีแรกเลยนะพี่ๆแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับนะเดี๋ยวขออนุญาตไล่ไปตั้งแต่นี้ก่อนเลยเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับหลายๆคนถามว่ารับซื้ออะไรบ้างนะจะได้ดูไปด้วยกันนะครับพี่ๆแป๊บหนึ่งอ่ะโอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับผมนี่เป็นข้อมูลเหรียญหมุนเวียนของรัชกาลที่เก้านะครับผมที่ร้าน X รับซื้อนะครับนะฮะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ X รับแค่สองปีนะปีสองห้าสี่สองและปีสองห้าสี่สี่ นะครับเพื่อนๆพี่นะ อ่านะครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ X รับซื้อปีสี่สองและปีสี่สี่ชัดเจนไหมเอ่ยไม่แน่ใจ นะ X เขียนผิดแล้วก็เลยแก้ไหมเพื่อนๆพี่เห็นชัดเจนไหมนะครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ X รับซื้อปีสองห้าสี่สองกับปีสองห้าสี่สี่ เหรียญห้าสิบสตางค์ X รับซื้อปีสองห้าสามศูนย์ นะครับปีสองห้าสามศูนย์ปีเดียวเท่านั้นนะครับผมนะเหรียญหนึ่งบาท X รับซื้อปีสองห้าสองเก้า นะครับผมเหรียญห้า X รับซื้อปีสี่สิบกับสี่สิบหกนะครับสี่สิบ สี่พัน สี่สิบหกประมาณสี่ร้อยถ้าเขาจำง่ายๆนะโอเคครับพี่แดงเดี๋ยว X ให้ทีมงานดูให้ครับนะฮะ โอเคส่งภาพแล้วเดี๋ยว X ให้ทีมงานดูให้นะครับผมนะเหรียญห้าบาท X รับซื้อปีสี่สิบกับสี่สิบหก สี่สิบ สี่พัน สี่สิบหก สี่ร้อยคือสองห้าสี่ศูนย์เนี่ยนะครับผมนะคือจำนวนผลิตเขาน้อยมากอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เท่านั้นจำนวนการผลิตมีแค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เท่านั้น นะครับผมนะฉะนั้นเขาจึงหายากมากๆ พี เอ็ม อี อี ถามว่าส่งภาพช่องทางไหน พี เอ็ม อี อี กดไปที่หน้าโปรไฟล์ X ได้เลยนะหน้าโปรไฟล์ TikTok นะจะมีลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับผมนะพี่เอ่อส่งภาพให้ X ดูได้เลย นะฮะ ส่วนเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกเนี่ย นะจำนวนการผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญ อ่านะฮะจำจำนวนการผลิตเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะผมนะฉะนั้นก็ จำนวนผลิตเยอะกว่าก็ราคาถูกกว่าจำนวนผลิตน้อยกว่าก็ราคาแพงกว่าเห็นไหมว่าเหรียญห้าสิบสตางค์นับปีสองห้าสามศูนย์จำนวนการผลิตแค่ หนึ่งพัน นะครับจำนวนการผลิตแค่ หนึ่งพัน เลยมีราคาแพงนะครับผมเลยเลยมีการรับซื้อที่แพงนะครับผมนะราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น นะฮะเพื่อนๆนะอ่ะเรามาดูกันต่อนะผมเหรียญสิบรับซื้อปีสามหนึ่ง สามสามแล้วก็ สี่หนึ่งราคาก็ตามนี้เลยผมส่งให้ดูแล้วครับโอเคจ้านะครับผมเหรียญห้ากลับหัวรับไหมต้องดูว่าปีอะไรนะครับพี่ดีวายนะครับผมนะต้องดูว่าปีอะไรนะจ๊ะนะครับผมก็เป็นไปตามนี้เลยอันไหนที่ผลิตน้อยมากๆราคาก็สูงนะอันไหนที่ผลิตน้อยมากๆเราก็รับที่สูงๆราคาสูงๆเลยอย่างเช่นเหรียญสิบปีสองห้าสามสาม X ก็รับอยู่ที่ นะประมาณ ห้าแสน ถึงหนึ่งล้านนะครับผมนะเพราะว่าจำนวนการผลิตเนี่ยมีแค่หนึ่งร้อย นะครับผมนะแล้วก็สวัสดีอ๋อสี่เก้าเหรอ หน้าโปรไฟล์กดไม่ได้เมื่อกี้ก็มีใครบอกว่ากดไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าพี่พี่มีเธอคนเดียวเอ่อลองเอ่อที่หน้าโปรไฟล์ X มีข้อมูลอื่นๆบอกด้วยนะพี่ดูตรงนั้นก็ได้ถ้ากดที่ลิงก์ไม่ได้ลองดูข้อมูลหน้าโปรไฟล์ได้เลยมีบอกทุกอย่างครับนะหน้าโปรไฟล์ TikTok มีบอกทุกอย่างนะพี่พี่นะ โอเค ครับผมเดี๋ยวสุดท้ายเรามาบอกตรงนี้กันก่อน นะครับคือตารางนี้ไม่สามารถสลับได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะตารางนี้ไม่สามารถสลับได้เช่นเหรียญห้าปีสองห้าสี่ศูนย์เนี่ย X รับซื้อแต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆพี่จะเอาเหรียญสิบปีสองห้าสี่ศูนย์อย่างเงี้ย มาปล่อยให้ X อย่างเงี้ยไม่ได้นะ นะครับผมและฉะนั้นเพื่อนๆพี่ต้องดูตามนี้เท่านั้นเลยเหรียญห้าก็ต้องเป็นปีสี่สิบกับสี่สิบหกแต่จะไปเอาเหรียญสิบ สี่สิบกับสี่สิบหกน่ะมาให้ X เงี้ยไม่ได้นะครับผมนะเอ่อเพื่อนๆที่พี่จะไปเอาแบบว่าเหรียญห้าปีสามสิบเอ็ดกับเหรียญห้าปีสามสิบสามมาให้ X เงี้ย ไม่ได้นะฉะนั้นต้องเป๊ะๆตามนี้เลยนะครับผมนะฉะนั้นสามารถแคปหน้าจอเอาไปดูก่อนได้เลยหรือว่ากดแชร์ก็ได้นะครับผมนะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมนะใครที่นั่นก็กดแชร์ได้เลยนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมนะก็ร้านรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่า X นครปฐมนะครับผมนะพรุ่งนี้ก็เปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับผมใครที่สนใจจะมาหายก็ดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยมีข้อมูลบอกทุกอย่างนะครับผมนะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีจ้า
ไปได้ไหม